สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ฝากกดไลค์ กด Subscribe ไว้เป็นสมาชิกตัวน้อยๆในอ้อมกอดของท่านด้วยนะคะ นิยายเรื่อง หัวใจในกรงขัง ริมฝีปากของทั้งคู่สัมผัสกันเบาๆเลื่อนไปมาอย่างนุ่มละมุน ความรู้สึกตื่นเต้นดีใจผสมผสานกันไปหมด พิมชนกค่อยๆหลับตาลงและสูดหายใจเข้าลึกๆ ความรู้สึกอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายของเธอ เชิญทุกท่านรับฟังกันเลยนะคะ ในค่ำคืนที่ท้องฟ้าปกคลุมไปด้วยดวงดาวระยิบระยับ งานเลี้ยงธุรกิจที่หรูหราได้เริ่มต้นขึ้นในห้องบอลรูมของโรงแรม5ดาว ผู้คนในชุดสูทและชุดราตรีเดินไปมาอย่างสง่างาม เสียงดนตรีเบาๆในบรรยากาศที่อบอุ่นชื่นมื่น อนาวิน นักธุรกิจหนุ่มหน้าตาคมเข้ม เจ้าของบริษัท Innovation Enterprise เดินเข้ามาในงานเลี้ยงด้วยท่าทางมั่นใจ เขาเป็นชายหนุ่มที่มีความทะเยอทะยานและไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆในชีวิต วันนี้เขามีแผนการใหญ่ที่จะครอบครองบริษัทของคู่แข่งให้ได้และเขารู้ว่าคืนนี้เป็นโอกาสที่ดีในการเริ่มต้นแผนการนั้น อนาวินยิ้มอย่างมั่นใจ คืนนี้ต้องเป็นคืนที่สำคัญสำหรับเราแน่นอน ในขณะเดียวกัน ณ มุมหนึ่งของห้องบอลรูม ลูกสาวคนสวยของเจ้าของบริษัท Adversary Enterprise ซึ่งเป็นบริษัทคู่แข่งทางธุรกิจ พิมชนกยืนอยู่กับกลุ่มเพื่อนๆของเธอ เธอเป็นหญิงสาวที่มีความงามและความเฉลียวฉลาด แต่เธอไม่เคยคาดคิดว่าคืนนี้จะเป็นคืนที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอไปตลอดกาล พิมชนกมองไปรอบๆห้องบอลรูมด้วยความรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนัก เธอไม่ชอบงานเลี้ยงธุรกิจเหล่านี้เลย แต่ต้องมาเพราะหน้าที่ของเธอในฐานะลูกสาวของเจ้าของบริษัท พิมชนกพูดคุยกับเพื่อนไปเรื่อยๆเพื่อไม่ให้รู้สึกเบื่อ ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมางานแบบนี้ทุกครั้งไม่ชอบเอาซะเลย งานนี้ออกจะสนุกนะพิม มีหนุ่มๆรูปหล่อมากๆเยอะแยะแถมยังรวยด้วย น้ำเสียงของพริ้งพรายเพื่อนของเธอดูสดใสแวววาวซึ่งต่างจากพิมชนก ทันใดนั้น อนาวินก็เดินเข้ามาใกล้พิมชนก เขายิ้มอย่างอบอุ่นและยื่นมือออกไปเพื่อทักทาย สวัสดีครับคุณพิมชนก ผมอนาวิน ยินดีที่ได้รู้จักครับ พิมชนกมองอนาวินด้วยความสงสัย แต่เธอก็ยิ้มตอบและจับมือเขาตามมารยาท ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะคุณอนาวิน1 เดือนต่อมา วันนี้ในห้องประชุมที่หรูหราของบริษัท Innovation Enterprise เต็มไปด้วยบรรยากาศที่เคร่งขรึม อนาวินนั่งอยู่ที่โต๊ะประชุมใหญ่ เขามองไปที่คุณพงศักดิ์เจ้าของบริษัทคู่แข่ง ที่นั่งอยู่ตรงข้ามด้วยสายตาที่มั่นใจ อนาวินรู้ว่าการเจรจาครั้งนี้จะเป็นก้าวสำคัญในการครอบครองบริษัทของคู่แข่ง เขาเตรียมข้อเสนอที่ยากจะปฏิเสธไว้ในใจ แต่เขาไม่คาดคิดว่าคุณพงศักดิ์จะมีข้อเสนอที่น่าตกใจยิ่งกว่า คุณพงศักดิ์ ผมมีข้อเสนอที่คิดว่าคุณจะต้องสนใจอย่างแน่นอนครับ คุณพงศักดิ์ยิ้มเล็กน้อยและพยักหน้าให้อนาวินพูดต่อ ผมต้องการซื้อหุ้นส่วนใหญ่ของบริษัทคุณ และผมก็พร้อมที่จะจ่ายราคาที่สูงกว่าตลาดครับ คุณพงศักดิ์นั่งฟังอย่างสงบ แต่ในใจเขามีแผนการที่ซับซ้อนกว่า ข้อเสนอของคุณน่าสนใจมากครับ แต่ผมมีข้อเสนอที่ดีกว่าสำหรับคุณนะ อนาวินรู้สึกตาตื่นขึ้นมาทันที และสงสัยว่าข้อเสนอของคุณพงศักดิ์นั้นจะเป็นอย่างไร ข้อเสนออะไรเหรอครับ ผมต้องการให้คุณแต่งงานกับพิมชนก ลูกสาวของผม ถ้าคุณยอมรับข้อเสนอนี้ ผมจะยกหุ้นส่วนใหญ่ของบริษัทให้คุณทันที อนาวินรู้สึกตกใจและไม่คาดคิดกับข้อเสนอนี้ เขามองไปที่คุณพงศักดิ์ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความตื่นตกใจปนกับความตื่นเต้น เพราะเขาเคยเห็นพิมชนกมาแล้ว และมีความสนใจในตัวเธอด้วย คุณพูดจริงหรือครับ น้ำเสียงอนาวินดูตื่นเต้นมาก ใช่ครับ ผมพูดจริง ผมเชื่อว่าการแต่งงานระหว่างคุณกับพิมชนกจะเป็นประโยชน์ต่อบริษัทของเราทั้งสองครับ อนาวินรู้สึกถึงความกดดันและความท้าทายที่เพิ่มขึ้น เขาต้องตัดสินใจว่าจะยอมรับข้อเสนอนี้หรือไม่ อนาวินยังไม่ตอบคำถามสักทีเดียว แต่เขานั่งครุ่นคิดอยู่ครู่ใหญ่ๆ หรือนี่เป็นโอกาสที่ดีในการครอบครองบริษัทคู่แข่งของเรา แต่การแต่งงานกับคนที่ไม่รู้จัก เราจะเอายังไงดีนี่ เฮ้อ อนาวินถอนหายใจเฮือกใหญ่ ก่อนที่จะตัดสินใจตอบตกลงทันที 6 เดือนต่อมา ในวันแต่งงานที่ควรจะเป็นวันที่มีความสุขที่สุด แต่กลับเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความไม่เต็มใจของทั้งสองฝ่าย โดยเฉพาะฝ่ายเจ้าสาว พิมชนกยืนอยู่หน้ากระจกในห้องแต่งตัว เธอสวมชุดเจ้าสาวที่งดงาม แต่ในใจกลับรู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในกรงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พิมชนกมองตัวเองในกระจกด้วยความเศร้าและรู้สึกหม่นหมอง เธอไม่เคยคิดว่าชีวิตของเธอจะต้องมาแต่งงานกับคนที่เธอไม่รู้จักเพียงเพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจ ในขณะเดียวกัน อนาวินยืนอยู่ในห้องแต่งตัวของเจ้าบ่าว เขาสวมชุดสูทที่ดูดี ในใจก็รู้สึกถึงความกดดันและความไม่แน่ใจอยู่บ้าง เขารู้ว่าการแต่งงานครั้งนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของแผนการทางธุรกิจ แต่เขาก็ไม่สามารถปฏิเสธความรู้สึกที่ไม่มั่นใจและความไม่เต็มใจของเจ้าสาวได้ เราต้องทำเพื่อบริษัท แม้มันจะยากขนาดไหนก็ตาม เมื่อถึงเวลาที่ทั้งสองต้องพบกันที่แท่นบูชาตามหลักการแต่งงานของศาสนาคริสต์ พิมชนกเดินเข้ามาด้วยท่าทางที่ไม่เต็มใจ อนาวินยืนรออยู่ด้วยความรู้สึกที่ผสมผสานกัน ทั้งความรู้สึกดีและความรู้สึกกังวลไม่มั่นใจ แต่เขาก็ตื่นเต้นไม่น้อย ทั้งสองยืนอยู่หน้าพระที่นั่งบูชา สายตาของพวกเขาสบประสานกัน แต่ดวงตาดูไม่สดใสเท่าที่ควรจะเป็น เมื่อได้เวลาบาทหลวงเริ่มทำพิธี คุณอนาวิน คุณพิมชนก คุณทั้งสองยินดีที่จะใช้ชีวิตร่วมกันในฐานะสามีภรรยาหรือไม่ พิมชนกเปล่งวาจาออกมาเบาๆ ฉันยินดีค่ะ ตามด้วยอนาวินพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ผมยินดีครับ การแต่งงานที่ไม่เต็มใจนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งและความท้าทาย ทั้งสองต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัวและเข้าใจกันอีกมาก หลังจากการแต่งงานผ่านไป อนาวินและพิมชนกต้องใช้ชีวิตร่วมกันในบ้านหลังใหญ่ ที่เต็มไปด้วยความเงียบงันและความไม่แน่ใจ วันนี้วันอาทิตย์วันหยุดสุดสัปดาห์ พิมชนกนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น เธอพยายามอ่านหนังสือเพื่อหลีกหนีความรู้สึกที่ไม่สบายใจ แต่เสียงฝีเท้าของอนาวินที่เดินเข้ามาใกล้ๆทำให้เธอรู้สึกตื่นเต้นและกังวลในเวลาเดียวกัน คุณพิมชนก ผมขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม พิมชนกเงยหน้าขึ้นมองอนาวินด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่าและหมดหวัง คุณมีอะไรหรือคะ ผมรู้ว่าการแต่งงานครั้งนี้ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการ แต่ผมอยากให้เราลองทำความรู้จักกันมากขึ้นดูนะ พิมชนกรู้สึกถึงความจริงใจในคำพูดของอนาวิน แต่เธอยังไม่แน่ใจว่าจะเชื่อใจเขาได้หรือไม่ ถึงยังไงแล้วก็ต้องใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ดี ฉันก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า แต่ฉันจะพยายามก็แล้วกัน อนาวินยิ้มเล็กน้อยและนั่งลงข้างๆเธอ เขาพยายามหาวิธีที่จะทำให้เธอรู้สึกสบายใจมากขึ้น คุณชอบอ่านหนังสืออะไรบ้างครับ ฉันชอบอ่านนิยายโรแมนติกค่ะ มันทำให้ฉันรู้สึกผ่อนคลาย ความใกล้ชิดเริ่มก่อตัวขึ้นระหว่างอนาวินกับพิมชนก เขาตัดสินใจที่จะใช้เวลานี้ในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อเธอแบบน้ำซึมบ่อทราย ผมก็ชอบอ่านหนังสือเหมือนกันนะครับ บางทีเรามาแลกเปลี่ยนหนังสือกันอ่านบ้างก็ดีนะครับ พิมชนกรู้สึกถึงความอบอุ่นในคำพูดของอนาวิน บางทีการแต่งงานครั้งนี้อาจจะไม่เลวร้ายอย่างที่คิดก็ได้ นั่นเป็นความคิดที่ดีค่ะ ฉันจะลองดู1 ปีต่อมา คืนนี้เป็นคืนที่เงียบสงบ พิมชนกนั่งอยู่ในห้องทำงานของอนาวิน เธอค้นหาเอกสารบางอย่างเพื่อช่วยเขาในการทำงาน แต่สิ่งที่เธอพบกลับเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิด ในขณะที่พิมชนกเปิดลิ้นชักโต๊ะทำงานของอนาวิน เธอได้พบเอกสารที่มีชื่อของเธอและบริษัทของพ่อเธอ เธอเริ่มอ่านด้วยความสนใจและพบว่าเอกสารเหล่านั้นเป็นแผนการของอนาวิน ในการครอบครองบริษัทของพ่อเธอ พิมชนกเริ่มหัวใจเต้นแรง นี่มันอะไรกัน ทำไมเขาถึงทำแบบนี้ ความรู้สึกของพิมชนกเปลี่ยนจากความสงสัยเป็นความโกรธขึ้นมาทันที เธอรู้สึกถูกหักหลังและไม่สามารถเชื่อใจอนาวินได้อีกต่อไป อนาวิน มานี่เดี๋ยวนี้ เสียงตะโกนของพิมชนกดังลั่น จนทำให้อนาวินตกใจ เขารีบวิ่งเข้ามาในห้องทำงานด้วยความเป็นห่วง เขาเห็นพิมชนกถือเอกสารมือสั่นหน้าแดงอย่างโกรธจ้องหน้าเขาตาเขียวปัด จึงรู้ทันทีว่าเธอได้พบความลับของเขาเข้าให้แล้ว อนาวินรวบรวมสติสัมปชัญญะให้มารวมตัวกันอย่างรวดเร็ว พิมชนก คุณฟังผมก่อนนะ ผมอธิบายได้ พิมชนกน้ำตาไหลอาบแก้ม อธิบายอะไร คุณเป็นคนวางแผนที่จะครอบครองบริษัทของพ่อฉันตั้งแต่แรกใช่ไหม อนาวินรู้สึกถึงความเจ็บปวดในใจของพิมชนก เขาพยายามจะอธิบายแต่คำพูดกลับติดอยู่ในลำคออึกอัก ความสัมพันธ์ที่ดีของทั้งคู่กำลังจะไปได้ดีอยู่แล้ว ใช่ ผมยอมรับว่าผมมีแผนการนั้น แต่ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว ผมรักคุณจริงๆนะพิมชนก ดวงตาเขาแดงก่ำด้วยความรวดร้าว เพราะตอนนี้เขาได้มอบหัวใจให้กับพิมชนกไปจนหมดแล้ว รักฉัน คุณคิดว่าฉันจะเชื่อคำพูดของคุณหรือไงไอ้คนลวงโลก ฉันเกลียดคุณ พิม ฟังผมก่อนได้ไหม พิมชนกวิ่งออกจากห้องทำงานด้วยความโกรธและความเสียใจ ส่วนอนาวินยืนแข็งกระทือลื่ออยู่ที่นั่นด้วยความรู้สึกผิดและไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไป อนาวินทรุดตัวลงนั่งกับโต๊ะทำงานมือกุมหน้าผากพร้อมกับพึมพำกับตัวเอง เราต้องหาทางพิสูจน์ความรักและความจริงใจของเราให้เธอเห็นไม่ได้ หลังจากความลับถูกเปิดเผย พิมชนกตัดสินใจที่จะย้ายออกจากบ้านของอนาวินและกลับไปอยู่กับพ่อของเธอ อนาวินรู้สึกถึงความสูญเสียและตัดสินใจที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อพิสูจน์ความรักและความจริงใจของเขา เวลาผ่านไป2 อาทิตย์ อนาวินยืนอยู่หน้าบ้านของพิมชนกในคืนที่ฝนตกหนัก เขาเปียกปอนไปทั้งตัวแต่ไม่ยอมถอย เขารู้ว่าต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อให้เธอเห็นถึงความจริงใจของเขา พิมชนก ได้โปรดฟังผมสักครั้ง เสียงตะโกนของเขาดังขึ้นไปถึงห้องนอนของพิมชนก เธอมองออกไปนอกหน้าต่างและเห็นอนาวินยืนอยู่ท่ามกลางสายฝน เธอรู้สึกถึงความเจ็บปวดในใจแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเชื่อใจเขาได้หรือไม่ ทำอะไรของเขาเนี่ย พิมชนกคุณให้โอกาสผมสักครั้งได้ไหม อนาวินยังคงยืนอยู่ที่นั่น เขาตัดสินใจที่จะไม่ยอมแพ้และจะทำทุกอย่างเพื่อให้เธอเห็นถึงความรักของเขาให้ได้ ผมรู้ว่าผมทำผิด แต่ผมรักคุณจริงๆ ผมพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณกลับมาได้ยินไหม ฝนตกหนักขนาดนี้เดี๋ยวก็ไม่สบายหรอกคนบ้า เธออดสงสารไม่ได้เลยจริงๆ จึงเดินไปหยิบร่มและไปเปิดประตูให้เขาเข้ามาในบ้าน ถ้าคุณรักฉันจริงๆ คุณต้องพิสูจน์ให้ฉันเห็น อนาวินยิ้มและรู้สึกถึงความหวังที่เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่าง เขาตัดสินใจที่จะทำทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ความรักของเขา ผมสัญญาว่าจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณเห็นว่าผมรักคุณจริงๆครับ การต่อสู้เพื่อความรักของอนาวินเริ่มต้นขึ้น เขาต้องเผชิญกับอุปสรรคและความท้าทายมากมาย แต่เขาไม่ยอมแพ้เพราะเขารู้ว่าความรักของเขามีค่ามากกว่าสิ่งใด วันนี้อากาศสดใส พิมชนกนั่งอยู่ที่สวนหลังบ้าน เธอมองดูดอกไม้ที่บานสะพรั่งสวยงามและคิดถึงเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา ความเจ็บปวดและความผิดหวังยังคงวนเวียนอยู่ในหัว แต่เธอก็รู้สึกถึงความรักที่อนาวินมีให้ ในขณะเดียวกัน อนาวินเดินเข้ามาในสวน เขามองเห็นพิมชนกนั่งเหม่อลอย เขาสัมผัสได้รู้ถึงความเจ็บปวดในใจของเธอ เขาตัดสินใจที่จะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อพิสูจน์ความรักและความจริงใจของเขา พิมชนก ผมมีบางอย่างที่อยากจะบอกคุณ พิมชนกเงยหน้าขึ้นมองอนาวินด้วยสายตาว่างเปล่า มีอะไรหรือคะ ผมตัดสินใจที่จะยกเลิกแผนการครอบครองบริษัทของพ่อคุณ และผมจะคืนหุ้นทั้งหมดให้กับคุณและพ่อของคุณครับ พิมชนกรู้สึกตกใจและไม่คาดคิดกับสิ่งที่อนาวินพูด คุณพูดจริงหรือคะ เชื่อได้ไหม ใช่ครับ ผมพูดจริง ผมรู้ว่าผมทำผิดมากมาย แต่ผมอยากให้คุณรู้ว่าผมรักคุณจริงๆ และผมพร้อมที่จะเสียสละทุกอย่างเพื่อคุณ เรามาเป็นครอบครัวเดียวกันเหมือนเดิมนะครับที่รัก พิมชนกดีใจมาก เธอโผล่เข้าไปกอดอนาวินพร้อมกับหอมแก้มซ้ายทีขวาที ฉันยกโทษให้คุณค่ะ อนาวิน ฉันเชื่อว่าคุณเปลี่ยนแปลงแล้วจริงๆค่ะ อนาวินมีความสุขมาก เขากอดพิมชนกด้วยความรักและความจริงใจ ริมฝีปากของทั้งคู่ค่อยๆเคลื่อนเข้าหากันอย่างช้าๆ เสียงฝูงนกตัวน้อยๆร้องเป็นจังหวะราวกับจะตอกย้ำความตื่นเต้นในใจของพวกเขา เมื่อริมฝีปากทั้งคู่สัมผัสกันเบาๆเลื่อนไปมาอย่างนุ่มละมุน ความรู้สึกตื่นเต้นดีใจผสมผสานกันไปหมด พิมชนกค่อยๆหลับตาลงและสูดหายใจเข้าลึกๆ ความรู้สึกอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายของเธอ ขอบคุณครับที่รัก ผมสัญญาว่าจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณมีความสุข